สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่น Toilet Tower Defense
ก่อนเนาะ วันนี้ว่าเราบอกให้จอดเนาะ
ฮะ
เมื่อเราเป็นตัวตัวตัวนะ
ตัวละครมันไม่มีแล้ว ตัวต้นเกมไม่มี เอ๊ะ ไอ้นั่นไปไหนวะ แป๊บนึง
ไก่
ใหม่ Royal Paris ให้
ไก่
ต่อมาเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ
ไม่เป็น
หลุดเข้าบ้านไปเลยมันไม่แตกหรอก อย่างเวลามันจะ46เอง ตัวนี้มันตัวใหม่เรายังไม่ลองใช้เลย แต่เราเคยใช้ไปแล้ว แล้วเราก็ไปหาเพจมาแล้วมันสนใจด้วย นี่คือตัวที่แบกต้นเกม โอ้ไม่ กูทำอะไรลงไป เฮ้ย เดี๋ยวคำหยาบ มาต่อไม่ต่อไม่ก็ต่อ ง่ายๆเอง เออเหอะเออรอดแล้วเว้ย อันนี้เวลามัน2 นาทีแล้วเหรอ เร็วจัด นี่ลงขายเลย รอตังค์เลย วางไว้ตรงนี้ ปัง นี่ตัวใหม่ แต่ว่าเราเคยใช้ไปแล้ว ตอนนั้นเราทุกคนน่าจะไม่เห็นตัวนั้น นี่ไงนี่ไง ช่วงนั้นเห็นหรือเปล่าไม่รู้ ช่วงนั้นใช้แอปอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันพูดอะไรไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปใช้แอปนี้ เดี๋ยวจะบอกแอปเล่นตามนี้จบจะไปบอกแอปว่ามันคือแอปอะไร คลิปมันตัดต่อนานนะ ช่วยกันกดไลค์กดซับ และอย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยล่ะ ไม่มาแล้ว
นี่อ่านว่าอะไร
แป๊บหนึ่งนะครับ มาต่อมาต่อมาต่อ
ดูได้ไหม
มาต่อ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 
แล้วก็
ดูแฟน
ไม่อี ไม่นะอาอาอาเอาไว้อูไม่เอาเสือหมดดูนะ ไม่บอหรอ
อย่าเดี๋ยวติดเหลือง
ไม่ได้บอ
เดี๋ยวมันติดเหลือง ติดเหลืองไปนั่นอีกโอ้ชีวิต ปังปังปัง ยิงยิงเร็วยิงมันจะหลุดแล้ว ยิงอีกยิง ยิง ยิงไปยิงไปอยู่นี่โคตรใช่เลย เดี๋ยวพาไปนู้นเลยละกัน สิ่ง สิ่ง สิ่งไม่ได้ มันอย่างเท่ บางคน ใช้ตะเกียบวะ